สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับ ทักทายกันครับ มื้อนี้หำนายได้ โอ้ย เมนูเด็ดๆเลยครัวใต้สะใภ้อีสานมันจัดให้ถาดใหญ่ๆเลยครับ แกงหน่อไม้ แกงเปรอะหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นครับ แล้วก็มื้อนี้ ที่สำคัญก็คือ มี ครัวใต้สะใภ้อีสานมานั่งกินข้าวข้างๆนำครับ มื้อนี้คือสิแซ่บคักแฮงครับ อืม
สวัสดีจ้าครัวใต้สะใภ้อีสานจ้าวันนี้มานั่งกินข้าวกับคุณพ่อบ้านจ้า
มาไปแซ่บๆไปนำกันเลยครับ นี่ข้าวเหนียวกระติบใหญ่ๆก็
นี่ข้าวเจ้าจ้า
คนละอย่างเลยครับมื้อนี้อยากคนละอย่างแต่ว่า อยากแกงเปรอะใส่หมูสามชั้นคือกันครับ มาแซ่บๆกันโอ้แต่แซ่บแห้งโดนครับแล้วหำนายบ่ได้กินครับ พอดี มื้อนี้ก็สิแซ่บแห้ง หวานใจไม่กินน้ำครัวใต้สะใภ้อีสานครับขออนุญาตซิม จำแจ่วก่อน ขอชิมก่อนนะ
จ้า อร่อยไหม
ตุ้ยเขามีไงก่อน
น่าอร่อยนะ
อืม อืม รส จัด
ยอดนะ ครัวใต้ทำอาหารอีสานก็แซ่บใช่ไหม
อ่าคักขนาดเลย
สาวใต้ทำอาหารอีสานก็อร่อยใช่ไหมคะ
โอ้แซ่บคักครับ แซ่บคักเด้อนี่ สด อืม อร่อย
คำแรก
แกงเปรอะกับข้าวเจ้าอันนี้ทำได้ต้องข้าวเหนียวครับยังไง
เข้าอยู่นะกินกับข้าวเจ้า
อ๋ออร่อยมาก สดเอาจุกๆเลย อืม เป็นไง ครับเนี่ย เด็ดกันเนี่ย เค็มครับปลาร้าสับ เป็นไงบ้าง
อร่อยเลย อร่อยมาก
แกงเปรอะหน่อไม้เครื่องจุก
หาหน่อไม้ไม่เจอเลย
ๆ
มีอย่างอื่นเยอะ มีข้าวโพดด้วยนะจ๊ะ ลูกโดดก็มีจ้ะ
ตอนนี้โดนแย่งซ่อนแล้วครับบ่บ้างซ่อนเลยแม่บ้านจัดไป ครับนี่ไง อ๋อดู อืม
กินร้อนๆอร่อยแล้ว
อืม เด็ดครับพี่น้อง จัดว่าเด็ดเมนูที่เด็ดมาก อู้ขออยากก็มีไงซะก่อน ทดเอา หิวหิวเขาแดดร่มร่มตกเนี่ยบ้าคักขนาด
คุณแม่บ้านเจอแจ็คพอตแล้ว
เออลูกโดด
ลูกโดดแล้วเมื่อกี้หนึ่งลูก
อืม
เจอแจ็คพอตแล้ว
แกงเพิ่มไม่นี่ ใส่ข้าวโพดไปพร้อม เห็ดร่วมกับเห็ดเลยครับ แซ่บคักขนาดเลย
หน่อไม้นี่ไม่มันไม่ขมด้วยนะ
ใส่คำว่าแซ่บได้เปลืองมาก อืม คือแบบ ใช้คำว่าอร่อยได้เปลือง อืม อืม
ลองชิมปลาร้าสับดูนะ
อร่อยป่ะครับ
ของแม่ใช่ไหมนี่
เข้าอืม ปลาร้าสับเย็นลง
ข้าวเจ้าคลุกกับปลาร้าสับ กินกับแกงเปรอะ
โอ้เด็ด น้ำใหม่ตอนตอน อืม เด็ดครับ หมด สดโอ้ ก็มี จะไป
ขอแยกไว้ก่อนนะ เดี๋ยวโดนอีก
ลูกเหรอ ลูกโดด
อืม
อ๋อ
โดนไปลูกหนึ่งแล้วเมื่อกี้
ใบชะอม
อืม
สุดมาก
เอาแล้วที่เขาบอกว่าใส่ผักกระแยงมันแบบไหนอีก
ผักกระแยงก็เหมือนกันนี่แหละแต่ว่าเราไม่มีผักกระแยง อืม
เห็นเน้นเห็นในหนังเรื่อง
อืม
ผักกระแยงอ่ะ
อืม แบบผักกระแยงก็จะหอมอีกแบบ แต่ตอนนี้ของเรามีแต่ใบชะอม กับผักอีตู โอ้แซ่บ
เดี๋ยววันไหนเราแกงใส่ผักกระแยงสักครั้งนะ
อืม สุดยอด
แค่นี้ก็ถือว่าสุดแล้วแต่ว่า
นี่ก็ใช้คำว่าอร่อยได้เปลืองมาก สุดยอดครับ ฝากเป็นกำลังใจให้หำนายกับแม่บ้านในเรื่องครับแซ่บๆแซ่บพักมือ สุดยอด ขอบคุณครับ